โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอมาแนะนำให้รู้จักนะคะกับ In Coffee นะคะ Refresh Your Day นะคะต้องบอกว่าเป็นกาแฟนะที่ต้องยกให้เป็นแก้วแรกของวันเลยนะคะ ถามว่าเพราะอะไรนะ ปกติแล้วใคร ทำงานหรือว่าออกนอกบ้านนะคะ สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับว่ามันอยู่ในชีวิตประจำวันเราเลยอ่ะ ก็คือแบบ เอ้ย แวะร้านกาแฟหน่อย ซื้อกาแฟหน่อยนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ถ้าใครเคยเห็นนะคะ ที่เวลาพนักงานเขาชงนะคะ จะมีแบบเวลาเขาชงกาแฟให้เราแก้วหนึ่งอ่ะ อุ้ยนมข้นหวานนี่บางทีไปครึ่งแก้วแล้ว แล้วบางทีเราเห็นแบบแก้วเล็กๆอย่างนี้นะ เราคิดไม่บางทีนึกไม่ถึงนะคะ ว่านี่แหละคือต้นเหตุหรือสาเหตุของการที่เราเนี่ยมีน้ำหนักตัวนะคะ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีเลย แต่ว่าตั้งแต่ตัวเอมเองนะคะ รู้จัก In Coffee เนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าเราสามารถดื่มกาแฟได้โดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าน้ำหนักตัวเราจะเกินเลยนะคะ เพราะว่าในหนึ่งซองเนี่ยนะคะ มีแคลอรี่แค่หกสิบเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่ามันมีส่วนผสมทั้งห้าชนิดในซองเดียวเนี่ย ไม่เรียกว่าไม่ต้องไปหาซื้ออะไรที่มันหลากหลายเลยนะคะ ซองเดียวเอาอยู่นะคะ เราต้องบอกว่าส่วนผสมทั้งห้าชนิดเนี้ยเป็นส่วนผสมที่พอมันมารวมตัวกันแล้วค่ะ เรียกว่ายับยั้งทุกขั้นตอนนะ ที่จะทำให้ตัวเราเองน้ำหนักตัวเกินหรือว่าอ้วนนั่นเอง ถามว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างที่ทำให้เราน้ำหนักตัวเกินเนาะ อย่างแรกเนี่ย ต้องยอมรับว่าเหตุผลที่เรามี น้ำหนักตัวเกินหรือว่าความอ้วนเนี่ยนะคะ ก็เกิดจากการที่เราทานอาหาร มากเกินไป ซึ่งมากเกินไปบางทีไม่ได้เกิดจากความหิวด้วยนะ แต่เกิดจากแบบเอออยากกิน กินนู่นกินนี่นะคะ เพราะฉะนั้นในเนี้ยจะมีส่วนผสมของผงบุกกับส้มแขกนะคะ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยไม่อยากกินจุบจิบระหว่างวัน เพราะฉะนั้นพอเราทานดื่มตัวนี้เข้าไปตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ย ระหว่างวันของเราค่ะ เราก็จะแค่แบบทานอาหารตามมื้อมื้อของในหนึ่งวันตามปกติเลย ไม่อยากไปกินขนมจุบจิบ เพราะฉะนั้นนี่คือตัดตั้งแต่ต้นเหตุเลยอย่างแรกนะคะ อย่างที่สองเนี่ยโอเค แต่คนเราก็ต้องทานข้าวก็ต้องทานอาหาร ซึ่งบางทีเราทำงานออฟฟิศหรือว่าเราออกมานอกบ้านเนี่ย จะมาหา อาหารที่มันแบบ ไร้ไขมันเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็หายากนะคะ แล้วก็บางทีแบบถ้าจะเอาง่ายๆหน่อยก็เลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมคะ ที่เราจะต้องแบบกินง่ายๆหน่อยข้าวข้าวกะเพราหน่อยหรืออะไรหน่อยนะคะ ในตัวเนี้ยก็จะมีส่วนผสมนะของตัวกาแฟเมล็ดกาแฟอาราบิก้านะคะ แล้วก็มีถั่วขาว ซึ่งต้องบอกว่าอย่างตัวกาแฟเนี่ยเป็นกาแฟชนิดไม่คั่วด้วย ปกติแล้วในกาแฟนะคะ มันจะมีสารตัวหนึ่งที่จะช่วยให้ยับยั้ง เอ่อ เขาเรียกว่าการดูดซึมไขมันในร่างกายอยู่แล้ว เวลาเรากินไขมันอะไรเข้าไปที่มีส่วนผสมไขมันเนี่ย ถ้าเรามีตัวกาแฟเนี่ยมันก็จะช่วยอยู่แล้ว แต่กาแฟทั่วไปที่มันคั่วแล้วอะค่ะ ไอสารตัวนี้มันจะถูกทำลายไป เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นกาแฟแบบที่ไม่คั่ว เพราะฉะนั้นสารตัวนี้มันจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ส่วนในถั่วขาวเนี่ยมันจะไปยับยั้งในส่วนของเวลาเราทานแป้ง ทานอะไรที่มันเป็นคาร์โบไฮเดรตเข้าไป นะแบบอยู่ในข้าวอยู่ในขนมที่เรากินแป้งๆอะไรแบบนี้นะคะตัวเนี้ย เวลาเราทานแป้งเข้าไปมันก็จะเข้าไปในร่างกายเราแล้วก็เปลี่ยนกระบวนการทุกสิ่งทุกอย่างออกมาแล้วก็จะกลายเป็นน้ำตาลนะคะซึ่งขั้นตอนทั้งหมดตรงนี้ถั่วขาวจะเข้าไปเบรกก่อนนะคะช่วยให้แป้งที่เราทานเข้าไปเนี่ยไปตัดขั้นตอนที่มันจะ ดูดซึมแล้วก็กลายไปเป็นน้ำตาลอยู่ในเลือดอยู่ในร่างกายเรานะคะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งต้นเหตุของความอ้วนนั่นเองนะคะทีนี้พอเราโอเคยับยั้งการกินจุบจิบแล้วแล้วก็ช่วยบล็อกมื้อใหม่ที่เราจะกินเข้าไปแล้วนะคะขั้นตอนสุดท้ายที่จะช่วยให้เราเนี่ยน้ำหนักตัวคงที่หรือว่าลดน้ำหนักได้เนี่ยนะคะก็คือกระตุ้นการเผาผลาญไขมันด้วยนะคะซึ่งไขมันในร่างกายเราเนี่ยคือมามาถึงนะตอนนี้มันมีสอง สองส่วนแล้ว อย่างแรกคือไขมันเก่าที่เราสะสมมาตั้งแต่ยาวนานนะคะซึ่งสะสมไขมันที่สะสมมายาวนานเนี่ยมันก็มีสองที่อีกที่แรกก็เนี่ยตามแขนตามขาตามต้นขาเราสะโพกเรานะคะซึ่งตัวส้มแขกนะคะจะช่วยเผาผลาญไขมันตรงนี้ให้นะคะแต่ไขมันอีกอันนึงที่เรามองไม่เห็นตามแขนขาเราก็คือไขมันที่อยู่ในตับนั่นเองซึ่งตัวนี้มันจะมีตัวโคลีน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะเป็นหนึ่งในส่วนผสมเป็นหนึ่งในห้าตัวเนี้ยที่ช่วยให้ไขมันที่มันพอกอยู่ตามตับเกาะอยู่ตามตับเนี่ยกระตุ้นออกไปด้วยนะคะนี่คือในส่วนของไขมันเก่า มากกว่านั้นค่ะไขมันเก่าไม่พอไอ้ของใหม่ที่กินเข้าไปก็ต้องยอมรับบางทีมันก็เลี่ยงไม่ได้มีไขมันเข้ามาด้วยก็จะมีตัว L-Carnitine นะคะที่ต้องต้องบอกว่า L-Carnitine ไม่ใช่ยาลดน้ำหนักบางคนกังวลว่าแบบอุ๊ยมันเป็นยาลดน้ำหนักหรือเปล่าหรืออะไรแต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วค่ะเราทานในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยอยู่ในหนึ่งซองตรงเนี้ยเขานะคะมีการที่เขาเรียกว่า วัดมาแล้ววัดวัดค่ามาแล้วว่านี่อยู่ในปริมาณที่มันไม่ได้แบบอันตรายอะไรแล้วก็เหมาะสมที่ในหนึ่งวันร่างกายเราจะต้องใช้ปกติร่างกายเราสร้าง L-Carnitine ได้เองอยู่แล้วนะคะแต่ว่าพอเราอายุมากขึ้นมันอาจจะสร้างตรงนี้ได้ไม่เยอะมันทำให้ปกติเวลาเราออกไปใช้ชีวิตค่ะเดินเหินออกกำลังกายหรืออะไรเนี่ยมันก็เผาผลาญได้ไม่เท่าไม่มากเท่าที่มันควรจะได้เนาะแต่พอเรากินเข้าไปปุ๊บแล้วมี L-Carnitine เพิ่มในร่างกายเราค่ะมันจะช่วยให้การเดินของเราเผาผลาญได้มากขึ้นขึ้นรถลงเรือมาออฟฟิศเดินไปไหนมาไหนนะคะจะเผาผลาญได้ดีกว่าคนที่ไม่ได้มีตัว L-Carnitine นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมคือพูดมายาวเลยนะคะมีส่วนผสมที่แบบห้าตัวเนี่ยซองเล็กแค่นี้แต่ต้องบอกว่า พลังหรือว่าประสิทธิภาพมันไม่เล็กเลยนะคะก็ Refresh Your Day นะคะด้วย In Coffee ค่ะแก้วแรกของวันและเชื่อว่าวันนั้นทั้งวันของคุณและตลอดไปหลังจากนี้เราจะมีสุขภาพที่ดีแบบไร้ไขมันด้วยกันค่ะ In Coffee ค่ะ